สวัสดีจ้า มาจ้ามากินข้าวกับยายเนาะจ้าเนาะกินอันข้าวแลงค่ะ สิมี ต้มไอ้นี่ เดี๋ยวยายให้เบิ่ง โอ้ยยายก็บ่ค่อย สิดีปานใด <laughs> มันหนาวจ้ะมันหนาวแบบฝนมันตกปล่อยๆเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็สิมีต้มไอ้ขาหมูเนาะจ้ะอันสิมีข้าวโพดเนาะจ้ะที่ยาย สิมีตำบักถั่วแล้วก็ ผัดผักบุ้งไฟดำจ้ะ <laughs> ไฟแดง อันนี้ก็สิมีผักไอ้กระถินผักเกษตรนะนะจ้ะเกษตรบ้านยายเอิ้นผักเกษตรนะจ้ะเนาะไปเก็บเอาอยู่ในไอ้เนี่ยในสวนเนี่ย สวนหลังบ้านนั่นนะจ้ะ นี่จะเป็นข้าวยายเนาะจ้ะเนาะ มาจ้ามากินนำกันเนาะจ้ะเนาะมา โอ้ยยายก็จะบ่ค่อยสิดีปานใดดอกจ้ะหมู่ หมู่บ้านก็ไปขึ้นเขาเมื่อย ปวดขา อากาศมันสิหนาวๆนะอนุญาตได้เด้อจะนั่งอัตมาจังหน่อย <laughs> มันอันนั้น มันปวดขา มาจ้ะ ถั่ว ผัดผักบุ้ง <laughs> ไฟดำ อันนี้ข้าวโพดได้จ้ะแล้วข้าวโพดข้าวเหนียวได้จ้ะนะ ข้าวโพด ข้าวโพด จะได้สิกินเหลือข้าวโพด <laughs> มาจ้ะมากินนำกัน นี่มันก็ค่ำกับมืดแล้วเนาะจ้ะ ข้าวแลง ขอบพระคุณทั้งคนติดตามเก่าคนติดตามใหม่เนาะจ้ะเนาะทั้งประเทศไทยเฮาแล้วก็ต่างประเทศแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านเนาะจ้ะเนาะ อ่า ที่เขามาติดตามยายเนาะจ้ะนะยายขอขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ ยายสัญญาว่ายายสิบ่ถิ่มกันเนาะจ้ะเนาะเฮาต้องแบบ สู้ไปนำกันเนาะจ้ะเนาะ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีเนาะจ้ะเนาะค่ะ ตามยายยายก็ขอบพระคุณหลายๆเนาะจ้ะเนาะ หนาวมื้อนี้จ้ะ หน้าตากะ จะเสอะจะสะ <laughs> มันหนาวมันมันเป็นไข้นิดๆเนาะจ้ะเนาะขออภัยหลายๆจ้ะ อาจจะมีไอแม่จักหน่อยเวลาถ่ายคลิป บ่สบายจ้ะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อจ้า อีหยังก็กินเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ผักเกษตรยายเก็บมาแต่หลังบ้าน บ้านบ้านยายเอิ้นผักเกษตรแต่ว่าทางคนไทยก็เจ้าเอิ้นผักกฐินมัน แต่อีแต่แต่เอิ้นอีกแบบนึงก็ตออีสานสตออีสาน มันคือสตอทางใต้เนาะ ก็เอิ้นสตออีสาน อืมพูดแล้ว อยู่แบบนี้นะ ของเขามีเนาะจ้ะเนาะ เขาก็เก็บกิน ไม่หยังก็กินไป <laughs> โอ้คือเหียปากบ่รู้ <laughs> ได้บ่รู้ ข้าวโพด คือมาต้ม ไปซื้อน้ำยายล่ะ ตอนเที่ยง นี่เอามาต้ม ก็อ่อนดีเลยค่ะ เจ็ดฝักยี่สิบบาท ขายบ่แพงแถวทางบ้าน นอกข้างเลย เจ็ดฝักยี่สิบบาทข้าวโพดข้าวเหนียว เขาเรียกว่าที่ดีนะ มีที่ที มันแย่แหนแล้ว มีที่ทีจ้ะ มีที่ เจ็ดฝักยี่สิบบาท มาต้มเอา ขยับขยายก่อนจ้ะ รู้สึกว่าพื้นที่มันสิหน่อย ผักบุ้งกับผักบุ้งหน้าบ้านเฮา ยายก็มาผัดใส่ตุบกระเทียมใส่แล้วก็ ใส่น้ำมันหอย ผัดเท่านั้นแหละบ่ได้ใส่อิหยังหรอกจ้ะ เพื่อว่าผัดกิน ลอกกะละมัง <laughs> บ่ได้กินจานคือหมูได้กินจานมันเหี่ยจ้ะ ยายก็เอากะละมังนี่ก็ใส่ <laughs> กินจานไม่เหี่ย แล่ลงจาน ไปกิน หลายครับ ยายเฮ็ดสวนยายกระถางถิ่ม มันหลายคัก ถางถิ่มมันก็เกิดขึ้นมาใหม่ กำลังปงกำลังปงหลายครับ ตำทั่ว ตัวซื้อกระเจ้ามาสิบบาท ได้หลาย ตำสามเทียไปท่านในเบิด หัวค่า น้ำค่า ขนาดปนน่ะบ่ค่อยบ่ค่อยอึดแนวกินหรอกจ้ะ ขนาดแรกนี่อยากสิอึดจักหน่อย แต่เฮาก็ เฮ็ดหน่อไม้ส้มไปแล้ว เฮาก็เอาหน่อไม้ส้มนี่แหละเป็นอาหารตอนหน้าแล้ง แยกกระตุนหน่อไม้ส้มไว้ หน่อไม้ดอง กินก๋วยเตี๋ยวแต่พุ่นแหละมันไม่กินข้าวนี่จ้ะ หนาว รู้สึก ฝนมันเดี๋ยวตกเดี๋ยวบ่ตก ลิ้นเนอะ ซึกมันคันเนื้อคันตัวไง มันคือจอมเนาะ จอมนี่หยังเนาะคือว่ามันปลาร้าคือจอม มาไว้ใกล้ๆ มาไว้มันจอม ต้มขาหมูอะ เปื่อยดีขนาด ต้มสองชั่วโมง ว่าจะซื้อมาแต่ บิ๊กซี่ ไปธุระเลย แวะเข้าบิ๊กซี่หน่อยนึง ต้มขาหมู เปิดพัดลมอะไรเนี่ย แมงวันก็จะ มันมันก็กด ลมอะไรเนี่ย เปิดพัดลมอะไร เจ้าที่แห้ง เป็นมาตัวนึงเจ้าที่ เปิดพัดลมไล่เจ้าที่ก็ ไม่ได้เปรียบเทียบใส่เจ้าที่ได้จ้ะเปรียบเทียบเป็นเย็น อืมไปกับตาค่ะ สิไข่กับบ่ไข่โอ้ เกแม่นเนาะ เจ้าสิหนวกหูเอา หมูเก็บมาแซ่ไว้ถึงมื้อหน้า ใส่ไปเก็บอีกว่าสิแกงส้มกะ แกงยายก็กินคนเดียว ตาเพิ่นก็บ่กิน กินบ่ค่อยนั่น กับข้าวยาก ไข่ไม่สิไข่ <laughs> อากาศ มันจะมาอะไรกินมาเบิด เจ้าอ่อนนะ ไข่กับไข่ว่าขอตากินหยัง ก็หนวกหู มันคุณนอน <laughs> หนาว แล้วเขาเจ้าไปน้องจะติ้งยิ่งเราหรอกนะ หนวกหูเขาเจ้า มันน่าหยิบหยิบไปเอานี่เลย มันกินบ่ทันนะจักว่า เขียวบ่ดี นี่ใช่เขียวเนาะ เขียวดีหัว เพราะว่า ยายก็อิ่มแล้วเนาะจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้าเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของยายจ้ะ ขอให้อยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนนะคะเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนร่ำร่ำรวยๆเด้อค่ะเด้อขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า ข้าวบ่ค่อยแซ่บ